สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี จากไทยและก็สปป.ลาวด้วยนะครับผม วันนี้จะพามาชมลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสี่ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเด่นสามนะครับ เด่นสาม เด่นแปด วิ่งหกนะครับ ในตารางก็จะมีสามมีหกมีแปดนะครับผม ตารางมีสามมีหกมีแปดนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแนวทางวันนี้นะครับ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสี่ นะครับผม คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ <coughs> ก่อนจะชมคลิปก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม มาดูกันเลยครับผมมีตัวใดเนี่ยนะครับ มี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์หก นะครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก นะครับ แล้วก็ ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์แปด สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามแปด นะครับผม สามเก้า นะครับ แปดศูนย์ นะครับ แปดสี่ นะครับ แปดหก นะครับ แล้วก็ แปดเก้า นะครับผม <coughs> ตัดออกมาแล้วนะครับเนาะ มักตัวใดก็จัดการเลยครับ แล้วก็มี สี่หก นะครับ หกเก้า นะครับผม สองตัวบนล่างไปกลับนะครับผม ใครที่ชอบตัวไหนก็จัดเลยครับผม ใครที่ไม่ชอบก็ผ่านครับผม เบิ้ลนะครับ เบิ้ลสามสามนะครับ สี่สี่นะครับ หกหกนะครับ แปดแปดนะครับ แล้วก็เก้านะครับผม สรุปวันนี้นะครับ สรุปหวยลาววันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เด่นสาม เด่นแปด วิ่งหกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของทางแอดมินนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับผม ขอให้ทุกท่านห่างๆ <coughs> ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ